สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งครับ ย้ายหน้างานอีกแล้วครับวันนี้ มาเคลียร์พื้นที่ตลาดสดตำบลพระซองครับ เป็นงบประมาณปีหกเจ็ดครับ งบประมาณปีหกเจ็ด ทำถนนครับ ทำถนนกับตลาดขึ้นพร้อมกันครับจะย้ายตลาดมาอยู่ตรงนี้ครับตรงบริเวณ นี่ครับตรงบริเวณที่รถจอดนี่แหละครับนี่ครับเสาปูนนี่แหละครับ กับอีกฝั่งโน้นครับ สิบเมตรครับถนนสิบเมตร นี่ครับพื้นที่ตลาด กับถนนครับ จะสร้างตลาดสดใหม่ครับ หลังเก็บหลังจากเก็บงานบ้านบ่อดอกซ้อนเสร็จครับ วันนี้มัน เฒ่าแก่บอกว่าพอกระเทินก็เลยเอามาตีป่าครับ นะครับตรงคนเดินมานั่นแหละครับ ครับเดี๋ยวรอชมตอนขุดท่อขุดอะไรครับป้าย นี่ครับพื้นที่ถนนครับ ฝุ่นตลบเลยครับ นี่ครับอ๋อมีสายเข้าครับ
นี่ครับพื้นที่ที่เราจะเคลียร์เคลียร์ป่าครับ ตรงนี้จะเป็นลำลำห้วยครับตรงนี้ ตรงที่เสาปูนครับ จะเป็นลำห้วยตรงที่เราจะวางท่อขุดท่อครับตรงนี้
มันต้องเป็นบล็อกคอนเวิร์ตอยู่แล้ว
นะครับ ก็ถนน ก็ประมาณ สามร้อยเมตรได้ครับนะครับ ผมก็จะเคลียร์ป่าเคลียร์ต้นไม้อะไรออกให้เสร็จสรรพครับ บริเวณนี้จะ เอาออกให้หมดเลยครับนี่บริเวณที่เห็นนี่ครับ ให้นัตตี้ถ่ายให้ครับ เพราะว่าว่างก็เลยเอามาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะให้เขามาเทลีนครับเทลีนวางท่อรอครับ
หลาย
เราเอารถเข้ามาเราก็จะทำการถมเลยครับ
ถ้ามันรวดเจดีนะสี่สิบกว่าบาทก็ยังเปลี่ยนมา
เคลียร์ป่าออกแล้วก็ขุด ขุดที่วางท่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นาเถ้าแก่ครับตรงนี้ตรงที่ผมกำลัง เอาไม้เคลียร์ไม้เคลียร์อะไรออกครับ ครับ ป่าก็ ไม่เยอะครับ เป็นลำห้วยน้อยครับ ลำห้วยไม่ใหญ่ครับ น้ำแห้งหมดเลยครับ เพราะว่าเป็นร่องน้ำเป็นอะไรตอนหน้าฝนเฉยๆครับ
มันให้ว้าวบอสไอ้ด้านเลย
ก็จะมีตอมีอะไรครับ นะครับ ถ้าอีกฝั่งนึงครับ เท่าแก่ครับ ยืนรอครับ ก็ความกว้างก็อยู่ที่สิบเมตรครับ ความกว้าง พื้นที่เข้าตลาดสดตำบลพระซองครับ ก็จะตัดถนนใหม่ครับ ก็วันนี้ก็ลมก็ค่อนข้างแรงครับ แต่ว่าไม่หนาวครับ ร้อนครับนะครับ เท่าแก่ก็ดึงตลับเมตรมาวัดครับ ว่าจะได้ขุดลงลึกหรือว่าจะได้ขุด ได้ได้จะได้ขุดลึกหรือว่า
มีงานบ่
ได้ขุดน้อยครับ เพราะว่าท่อหนึ่งเมตรครับ กว้าง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่หนึ่งเมตรครับ
ย่านทางเห็นบ่แล้วจ้า
ท่อก็สิบท่อนครับ ท่อนละเมตร เป็นท่ออัดแรงครับ
เอากันแค่เดียวดีแดงก็ยากมันรู้
โอ้บ้านไหนอยู่นี่
ครับ เท่าแก่บอกว่าขุดลงประมาณยี่สิบเซนครับ
ว่าให้น้องก็พี่อยากได้ดินซาวรถ
ไอ้
ไอ้ดุนเราบอกว่าถ้าเข้าห้องบอกแกล้งคนวะ
เคลียร์ที่ยืนที่อะไรเรียบร้อยครับ
เรื่องแกล้งมีงานคนวะ ไอ้ดุนถามทางเมื่อกี้นี่ เจ้าของกูเดละเจ้าเดียวเขายังไปพูดครับ
เอาเดี๋ยวพาหลบ
ก็ช่วงนี้ก็งานก็ คิวก็แน่นอยู่ครับ
ให้เอาโซโทน้ำโซโทน้ำไปถ่ายน้ำโซโทน้ำ ดันโครงการนี้ไปเร็วๆ อ่ะเมาจะเกี่ยวได้ไหมจังไง เข้าต้องเข้ากันดิ
ถามถามน้องหาหันไม่หาโมมัน
เคลียร์พื้นที่ยืนครับ เคลียร์พื้นที่ยืนรถครับ
วันนี้เล็กเล็กวันนี้
มันเด้เดี๋ยวมันก็ได้ เด็กมันมาท่อทางนี้พี่ โอ้มันเป็นคนเล็กเลิกเลิกกลางนาเขามีสองงานได้
มามาคาใจลุกข้าง
ว่าไปไปซื้อตำบักกล้วยมากินอ้าวหุ่นเลยอยากได้ตำบักกล้วยมันปีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
ก็ก็ ก็ก็
เยอะอยากได้ตำบักกล้วยมันปี มันปีงานไล่ไหลแล้วฮะ
นะ
นะครับ เท่าแก่วัดครับ จากละจากหลักปูนี้ไปเป็นไปไปอีกฝั่งนึงนะสิบเมตรครับ เพราะว่าถนนสิบเมตร ก็ถมขึ้น เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสร็จก็จะ ก็จะถมครับ ส่วนพื้นที่ตลาดสดก็อยู่ที่สองไร่กับอีกสามงานครับ เกือบสามไร่ครับ นะครับ เพื่อมาเคลียร์อีกฝั่งนี้ครับ ครับเจอตอครับ นะครับ อุ้มตอไปเลยครับ ตรงลำห้วยบริเวณที่นาเท่าแก่นี้เท่าแก่ให้ขุดออกให้หมดครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอน ตอนเสร็จครับ ไปกันเลย นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ สะอาดหูสะอาดตาเลยครับ
นี่ครับ หลังทำเสร็จเอาต้นไม้เอาอะไรออกครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าว ไกรศร ดั้มซิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ